กราบสวัสดีจ้า FC ช่องสาระ สาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้ว ให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เลยนะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆ ของแอดบีนะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมา อันนี้ของบ่ายพูดผิดนะ ต้องเป็นนี่ อันนี้เป็นนิเคอิบ่ายปกตินะ วันที่ 30 นะคะ เราจะให้ทุกคนทำการวิ่งและรูดนะ เด่น 5 4 นะคะ ให้เราทำการจับมัดให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ตัวเจาะจะเป็น 56 57 แล้วก็ 58 เลข 3 ตัวจะให้เป็นดังนี้เลยนะจ๊ะ แล้วฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 5 นะจ๊ะ ต่อมาจีนบ่ายนะคะ วันที่ 30 นะ เราจะให้เป็นวิ่งและรูด 1 3 กับ 1 นะคะ ทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะให้เป็น 32 34 35 นะคะ แล้วก็เลข 3 ตัวจะให้เป็นดังนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 3 ด้วยจ้ะ ต่อมานิเคอิฮั่งเส็งบ่ายวันที่ 30 นะคะ วิ่งรูดนะคะ 6 กับ 4 จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ แล้วก็ชุดเจาะให้เป็น 45 47 48 เลข 3 ตัวจะให้เป็นดังนี้เลยเด้อจ้ะ ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 4 เด้อจ้า นะคะ แล้วถ้าใครนะคะสนใจที่จะมาบ้านแอดบีก็ไปที่หน้าโปรไฟล์นะคะ แล้วดู ID Line ได้เลยนะจ๊ะ บ่ายนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า เฮงๆ รวยๆ ปังๆ